ไปทำไงไป
สวัสดีครับอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็ทีมงานเหมือนเดิมนะครับ เทเลอร์พี่ปลื้มนะครับได้เป็น ทำการประกอบแล้วนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับวันนั้นมัวแต่ยุ่งๆกับ อะไรหลายอย่างนะครับนี่ลงแลกเกอร์แล้วนะครับ ข้างในเป็นสีไม้ธรรมดานะครับเจ้าของเขาว่าจะเอาไปทาสี เก็บงานแล้วนะครับช่างวันนี้เบิกตังค์ได้แล้วนี่
นะดิ มาดูรถนี้บ้างครับ
ลายไม้ประดูนะครับนี่ ข้างในประมาณเมตรยี่สิบหก ความยาวประมาณสามเมตรสิบนะครับ พร้อมท้ายเฉียง ให้ดู รายละเอียด ประมาณนี้แหละครับ
ถ้าเกียววิ่งไป ว่าอย่าว่าใครหายตัว การทะเลาะก็จะ
ลำใหม่นะครับประมาณสามวันนะครับนี่สามสี่วันแล้วมั้ง ช่างมัวแต่ฉลองปีใหม่เกินนะครับ
วันเร็ว
ช่างมัวแต่เลื่อม
<laughs>
วันนี้สร้างระบบ
นอกเรื่องนะครับ
ช่างมัวแต่เลื่อมครับ
ระบบสามระบบสี่นะครับ
จะมีห้าอีกครับ
ให้ภาพมันบรรยายนะครับผมบรรยายไม่ถูกหรอกอะไรวุ่นวายมากเลยนี่ นี่ครับมีนอกมีในนะครับ
มันก็จะระบุนหน่อยๆนะครับ
เดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์ดีกว่าเดี๋ยว ค่อยกลับมาดูคลิปใหม่นะครับไอ้สามระบบนี้ พี่ปลื้มนี่ พอเข้ามาปีใหม่ปีนี้นะครับได้เทรลเลอร์ใหม่แต่ว่า สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่
คือน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆนะครับรื้อครับ มันดังก็แก๊กก็แก๊กก็เลยต้องรื้อออกมาดูนะครับ อาทีร้อย ฝาหน้าสองแผ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เบาะที่ใส่กุญแจนะครับ มีอยู่สองหลุม เดี๋ยวต้องต้องเอาไม้มาปกปิดเป็นเบาะที่นั่งนะครับ สำหรับบานพับข้างหน้านะครับ จะเป็นน็อต น็อตยึดไว้นะครับ ปกติบานพับสี่ตัวนะครับนี่ฝาข้าง ตัวละกี่บาทนะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบตัว ในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ มันก็เงาเงาเลื่อมๆอยู่นะนี่ อันนี้ใช้อุดนะครับ ใช้ขี้เลื่อยอุดรูนะครับ
เราเรื่อง
อย่าปากดีอย่าปากดีน้อง
ส่วน ตรงนี้เป็นตาไม้นะครับ ปะเรียบร้อยแล้ว กับแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับนี่ นี่ครับหน้าหน้าจะข้างจะล้นประมาณนี้แหละครับ เงียบแล้วครับบรรยากาศช่วงเย็น บ้านตะเมงนะครับเงียบเหงานู่น หน้างอยๆแล้วนะครับของแก้หมดนะ
ระงะระงอย
เต็มระบบหมดเลย
ร้อยสี่สิบวาร้อย
เดี๋ยวเขาจัดบังฝุ่นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกวิดีโอนึงนะครับ
มื้อเราไปสิ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปมั่ง